สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันนะยายน้อย
ไม่ต้องคุย
หันหน้ามาหาตัวเอง
ไม่ต้องคุยค่ะ
ไปทำอะไรจ๊ะ
ไปทำอะไรวะ ไปปิดทองพระค่ะ
แล้ววันนี้ใครไปกับเราบ้าง
ไปกัน หนึ่งปันสองก้ง สามยายน้อยสี่ยายนา สี่ยายอะไรนะสี่ เรียกยากว่ะโจร
ข้างหลัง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  ข้างหลังดูโชว์ตัวหน่อยฝาแฝดฝาแฝดใส่เสื้อเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัด
ที่วัดเราเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะคะ
โอเค ไปกันจ้า
โอเคค่ะ มาถึงวัดแล้วค่ะ
ด้านนี้ผมแนะนำให้ทำบุญนี้ก่อนจะ
โอเคนะคะ
แล้วเราจะไปทำอะไรต่อมาถึงวัดแล้ว
วิเศษมาก ซื้อที่ดินถวายพระ
ไปไหว้พระค่ะ
ก่อนที่เราเข้าไปในอุโบสถเนี่ย
เราก็จะไปเดินเที่ยวงานด้วยใช่ไหม
เดินเที่ยวงานหากินค่ะ
ซื้อตรงนี้ก่อนนะ บางทีเราเหยียบดินเหยียบทรายเข้าไปมันจะ
พอแล้ว
เราไปในวัดกันเลยค่ะ
ทำโทษ นะแต่ข้างในนู่นก็มี
เอาไปในวัดกันเลยค่ะ
นะขายที่ดินคุณพ่อคุณพ่อ
อันนี้คือแก๊งที่เราจะพามาทำบุญในวันนี้
ด้านนี้ที่ดินเนาะ มา ซื้อที่ดินถวายสร้างโบสถ์ร่วมกับหลวงพ่อจะเป็น5 บาท 10 บาทก็ได้สละเวลามานะ เมื่อซื้อที่ดิน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไปบูชา มาลิมาลา ดอกไม้ธูปเทียนทองเนาะ
ของกินเยอะเลย
เสร็จแล้วก็อย่าลืมติดโพเงินโพทอง เป็นโพจำลองตรัสรู้การทำย่อย
ทองคือ
ติดต่อกับคณะกรรมการ พนักงานท่านมาจากธนาคารนะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนกันคะ
มาดูแลรักษาการฝ่ายเงินของวัดไปด้านนี้ลูกนะตารางวาละ1
เอ้าไปปิดทองกันดิไม่ได้ปิดอะไร
บาทลูกนะ
อันนี้เรากำลังจะเดินไปปิดทอง
ให้ยืนแนะนำตรงนี้ก่อนที่จะไปเหยียบ ที่อุโบสถนะเป็นการใช้หนี้สงฆ์ด้วยนะเป็นการใช้หนี้ค่าน้ำค่าไฟด้วยเนี่ยการซื้อที่ดินเนี่ยเราเข้าห้องน้ำห้องท่าว่าเราต้องเสีย น้ำทางวัดเนี่ยถือว่าเป็นการใช้หนี้สงฆ์ด้วยการซื้อที่ดินเรานะพี่นะจะได้เป็นที่ระลึกอาจารย์พระโมทาช่วยอีกองค์หนึ่ง เขียนชื่อต่อเองนะ เขียนชื่อต่อบุญเขียนนามสกุลต่อทรัพย์ไปก่อน เราต่อไว้แล้วเราทำไว้แล้วไปชาติหน้า
อ๋อแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ศรัทธา
เราก็จะได้มีที่ดีๆทำมาหากินเราก็เท่าไหร่ คุณพ่อ บริจาค100 บาท
ใส่ไปแล้ว
คุณพ่อทรงพล
ใส่ไปแล้ว
เยี่ยมชู100 บาท100 ตารางวารับวัตถุมงใส่ตู้เลยพ่อใส่ตู้เลยนะปัจจัยใส่ตู้เลยรับโฉนดด้วยครับรับโฉนดด้วยนะ นางบัวรอง เด็กชาย ชินัทธิ
นี่สองต้น
เอี่ยมชูใช่ไหมครับจะผิดขออภัยด้วยนะ
ป่าลอยฟ้าพระป่าตั้งโบสถ์
นส
ต่อไว้ได้จ้า
นัทพัฒสอน
ต่อไว้ต่อไว้สักใบ
ฟังเพื่อ
ขอเยอะ
แล้วตัดคลิปนี้ไปลงเหรอ
เอาไป
หลาย
ไปไหนก็ได้
โอโมทนาสา
ต่อได้
ธุครับรับวัตถุมงคลไปนะ ทำบุญ100 บาทนะเอาเชิญครับทำตรงนี้ก่อนเป็นการใช้หนี้สงฆ์ด้วยนะ ซื้อที่ดินมาถวายโบสถ์ร่วมกับหลวงพ่อ ตารางวาละ1 บาท ไม่แพง นะไม่แพงไม่มีที่ไหน
มีธูปมีเทียน
ขอให้รวยกว่าเก่าขอให้เก๋ากว่าเดิมนะ
มี ดอกไม้
สาธุโชค
รู้ธรรม
แล้วเขาก็ให้ใส่อย่างนี้เหรอ
ดีมี
เข้าใจธรรมก็จะเข้าใจวิ
ดีได้ดีได้ของดีได้
ได้ เอาเชิญจ้า
ที
ที่
ไม่รู้
ลูกหลานถวายเนาะที่บ้านด้วย
ตีแรงๆก็ได้
ก็เอาเชิญ
ยังไม่ได้ต่อมาต่อทางนี้นะต่ออย่างนี้ดู
เป็นโฉนดที่ดินนะ
ต่อแล้วก็ขอจบแล้วก็
ตารางวาละ1 บาท
มาต่อไว้ตรงนี้จ้าต่อไว้ต่อไว้
ซื้อตรงนี้ก่อนก็ดีนะครับก่อนที่เราไปเข้าอุโบสถ
พระป่าลอยฟ้าพระป่าตั้งโบสถ์นะมีบุญใหญ่บุญ
ก็มี คุณพี่
บุญ
ได้มาบริจาคปัจจัย
เมื่อจบแล้วเรียกว่า
100 บาท
ลงมา
100 ตารางวา
นับร้อย
เดี๋ยวรับวัตถุมงคล
เดียว รักษานะ
ท่านอาจารย์นะ
อาบ
อาจารย์ก็จะมอบให้
ขอหน่อย
เป็น หลวงพ่อ
เราเหลือน้อยแล้ว
วาจาสิทธิ์จอมขมังเวทพุทธ
สาธุสาธุบุญรักษานะ
ท่านศักดิ์สิทธิ์
ป่าลอยฟ้าเอาตูดังๆสักสามทีเอาหน่อย
ไม่
เอาสักสามทีลูก
ตอน
ป่าลอยฟ้าพระป่าสร้างโบสถ์นะ
ได้บริจาค100 บาท100 ตารางวา
ขอเยอะนะ
เอาไปโฉนดไปด้วยนะ
ป่าลอยฟ้าพระป่าสร้างโบสถ์
อนุโมทนาสา
เขามาต่อกันไว้แล้วก่อนเรา
เนี่ย
มาที่หลังต่อที่หลัง
เขา เรียกว่าทำบุญ
ต่อกันไว้ก่อนเนี่ย
ต้องเขียนหรอกที่อยู่อะ
ทำบุญ
เขียนอยู่รวมกันนี่แหละนะแต่ละคนเนี่ยแต่ละใบเนี่ยบุญนะ
ต่อ
ไม่รู้บุญใครต่อใคร
ทำบุญให้ทุเรียน
ต่อกันไว้
เขียนชื่อ
เรามองเห็นแล้วโอ้ก็พอสมควรแหละ
ต่อได้พันเหรอ
ทุเรียนพันกล่อง
คนโน้นก็มาต่อคนนี้ก็มาต่อ
นะ100 บาท
เราก็เขียนชื่อเสร็จแล้ว
ว่าไปอยู่รวมกันนะมันก็เยอะแบบนี้นะเอา
นะเอารับ โฉนดที่ดินไปด้วยครับของใครเอ่ยอายุอภัยนะโอ้โมทนาสา
นักใบหนึ่งลูกพ่อนะสาธุ ให้พ่อมีอายุมั่นขวัญเจริญพ่อนะ
ธุนะลูกนะโอ้อยู่ดีมีสุขถึงความรักษา
ขอให้อายุเกินกว่าร้อยอย่างน้อยได้ 109 ปีพอ
เทวดาคุ้มครองนะลูกไปเรียนเชิญนะเรียนเชิญได้
สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรงนะ
เดี๋ยวให้ทางนี้เขาเขียนชื่อก่อน
ช่วยกันต่อช่วยกันต่อตรงนี้เอาใบเดียวพอ
เขียนนามสกุลต่อทรัพย์เสร็จแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อมานั่งตรงนี้ก่อน
เอาพอสมควร
เนี่ย
ไม่ขอมาก
มันเป็นสมบัติล้ำค่า
ถือว่าเราได้ทำบุญเอาไว้ร่วมกัน
คนที่ สร้างที่บุญ
บุญนี้บุญใหญ่นะบุญสร้างโบสถ์
ที่ดินไว้ใน พระพุทธศาสนา
ช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์
ยกที่ให้เป็นธรณีสงฆ์
เล็กน้อยๆนะไม่ได้มากมายอะไร
นะ รวมกับหลวงพ่อ
20 บาทแล้วก็ร่วมได้
นะ
50 บาทก็ได้100ก็แล้วแต่ท่านนะ
พิเศษ ก็ นะ
เพราะว่าทำบุญเอาที่ท่านสบายสบายใจ
แล้วก็ 100 บาทรับวัตถุมงคลไปเลยนะ
ไม่ได้มีการบังคับใคร
ว่ารับวัตถุมงคลทอง
คุณแม่จะต่อเท่าไหร่ก็ได้นะแม่เอ้ย
ทางวัดไป ก็จะมีท่านอาจารย์นี่
วันนี้แม่มาค่อยๆเดินไป
ก็แนะนำนะไม่เข้าใจตรงไหนถามท่านได้
จะทำไงได้ล่ะ
นะ
อายุมันก็มากขึ้นนะเป็นเรื่องธรรมดา
100 บาทก็รับวัตถุ
เพราะว่าอายุมากก็มากขึ้น
เสร็จแล้วก็ทำไงเอา
อะไร
นส
เข้ามาเหมือนเดิมเหรอ
สร้อยทิพย์
ก็
และครอบครัว
ไม่เหมือนหนุ่มไม่เหมือนตอนยังหนุ่มยังสาว
100 บาทนะเอารับโฉนดไป
ตอนนี้ชีวิตเรามาล่วงเลยเข้ามา
อ้าวแล้วพันไปแล้ว
เรียกว่าเป็นวัย
ทองใบบุญร่ม
แต่ว่าเข้าวัดเข้าวา
และครอบครัว
อ่า ว่ารู้
บุญร่ม
ยังไม่ได้ต่อขอเชิญนะต่อไว้ตรงนี้
อีก 100 บาท โมทนาสาธุของใครเอ่ยรับโฉนด
ต่อผ้าป่าไว้หน่อยนะผ้าป่าสร้างโบสถ์ผ้าป่าลอยฟ้า
เนี่ยป่าชาติหน้าเราต้องมีโฉนดที่ดิน
ผ้าป่าเทวดา
ทำมา นะ
ค่อยๆเดินนะแม่นะค่อยๆประหยัดประหยัด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เนี่ยผ้าป่าลอยฟ้าผ้าป่าเทวดาเอาไปจะต่อเอา
รับวัตถุมงคลไปหนึ่งองค์นะ
ต่อได้ต่อได้เอาไว้
หลวงพ่อ
ต่อผ้าป่าก่อนกลับบ้าน
ท่านเป็นเกจิอาจารย์
หลายคนมาแรกๆยังไม่ได้ต่อ
ที่ดังมากเลยนะในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยองค์หนึ่ง
ต่อไว้ต่อไว้
ทางวัดก็
อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงนะ
นายวิเชียร
เอามา โอ้
แล้วก็จะไป
จาก
คนดี
วัด
แปะทอง
ลูก
อุทิศให้
เรามีน้ำใจ
กัน จ้ะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เจ้าของพระใช่ไหมครับ
เราคนหน้าตาดีหน้ายิ้มหน้าสดหน้าใสคน
ถูกต้อง เจ้าของ200 บาทเราเอารับโฉนดไปด้วยครับรับโฉนด
ต่อไว้หน่อยผ้าป่าลอยฟ้าตรงนี้นะ ก่อนจะกลับต่อผ้าป่าแล้วหรือยังกันเนาะนี่นะเอาทั้งใบเดียวขอใบเดียว
อโมทนาสา ธุ เนี่ย ตารางวาละ 1 บาท
ไม่ขอเยอะนะเอาใบเดียวพอ
ไป ชาติหน้า
เราได้ต่อกันแล้วได้
จะได้มี ที่มาที่ไปทำไมทำเลทำที
ต่อโชคต่อลาภต่อวาสนาต่อการเวลาให้อายุยืนยาว
การทำมาหากินได้
ไทยสถานมือ
วางรากฐานมั่นคง
ให้โชคดี
ไว้ในพระพุทธศาสนาแล้ว นะ
เอามาต่อไว้ใครยังไม่ได้ต่อไว้ต่อกันก่อน
มีความ
ต่อโชคต่อการเวลาต่ออายุต่อความสุขต่อความร่ำรวยต่อความรักให้มั่นคง ต่อความรักให้ยืนยาวนาน รักแล้วก็ให้รักไปนานๆเพราะว่าจะปีใหม่แล้วอะไรเก่าๆแล้วก็ต่อกันได้ตรงนี้แหละนะ ต่อกันได้ตรงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้ว
ไป
ใกล้จะปีใหม่แล้วมาทุกเวลา
เอาละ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 
เฮ้ย
จังแล้วก็โยม
อ๋อเขาไม่แยกออกนี่หว่าดับไปแล้ว
ว่าจะอะไรต่างๆที่เป็นของใหม่ๆ เราก็ปรารถนา
โอ้ยขาว
เราจะได้สิ่งใหม่นะ
อย่างมั่นคง
เอาต่อว่าไหนจะต่ออย่างไม่รู้ เอายังไม่ได้ต่อขอเชิญมาต่อจ้ะ ต่อพระป่านะ พระป่าลอยฟ้าพระป่าสร้างโบสถ์ตรงนี้นะเอาใบหนึ่งไม่ขอเยอะ ไม่ขอมากขอใบเดียว มากน้อยมากน้อยขอหนึ่งใบเราได้ต่อ เราได้สร้างบุญต่อเราได้ก่อบุญเพิ่ม มาเอาพ่อบ้านว่าไงนะ ต่อเขาอย่างแม่เดินยิ้มไปนอนแล้ว เอายังไม่ได้ต่อเดี๋ยวมาต่อกันตรงนี้นะหนูเล็กเด็กดู เดี๋ยวเราก็มาต่อพระป่าตรงนี้ขอใบเดียวไม่ขอเยอะนะ ขอใบเดียวยังไม่ได้ต่อเดินต่อจะออกก่อนกลับแม่เอ้ยต่อพระป่ายังไม่รู้ ยังไม่ได้ต่อขอเดินต่อนะเอารองเท้าถอดไว้ตรงนี้แหละ ไม่ต้องกลัวหายไปไม่ได้เอาไว้ก่อนได้หนูเอ้ย
แฟนในโบสถ์ก่อน
ไอ้หนูหน้ายิ้มเนี่ยคนหน้ายิ้มคนใจดีลูก ไม่ต้องมองใครเขาหนูนั่นแหละมาได้ก่อนลูกมา ต่อพระป่าตรงนี้ พระป่าลอยฟ้าพระป่าสร้างโบสถ์ตรงนี้นะ
คนละเล็กคนละน้อย ตามแต่กำลังศรัทธา
อะไรไปข้างใน
นะ
ไม่เอาไปเสียบไว้กับรูปแล้วเหรอ อะไร
อิมานิมะยังพันเต ติจีวรานิ สัปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิติจีวรานิ สัปริวรานิปฏิคันหาตุ อัมหาตังทีฆรันตังนี่อย่าได้เกิดกับโยมเลยนะเมื่อสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเถิดสาธุสาธุโยมรับวัตถุมงคลออกทางซ้ายมือนะโยมนะ รับเสร็จแล้วออกทางซ้ายมือได้เลยนะโยมนะออกจากอุโบสถไปแล้วไปปิดทองลูกนิมิตรูปที่2ถึงรูปที่9ได้เลยนะโยมนะ ลูกนิมิตรูปที่2ก็อยู่หน้าอุโบสถนี่เองนะ กลับบ้านนะเนอะโยมนะทำบุญเสร็จกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกคนนะโยมนะ สาธุสาธุ
ถ่ายดิ
ส่วนโยมที่ จะรับพระไตรนะคุณโยมนะเดี๋ยวขยับมาข้างหน้า
ใส่แขนใส่แขน
รับพระไตรแล้วอธิษฐานไว้เลยนะโยมต้องการประสงค์สิ่งใดอธิษฐานได้เลยนะ
ใครเห็นนะ ใครเห็นนะ
รับพระไตรเสร็จแล้วใส่ ตู้ปัจจัยเสร็จแล้วนะโยมนะทำบุญทำด้วยความสบายใจโยมนะทำที่ไหนก็ได้เท่าไหร่ก็ได้นะโยมนะเราไม่ว่ากัน หนูน้อยนะมาหนูมา คุณโยมนะถือแล้วอธิษฐานไว้ก่อนนะคุณโยมนะ เดี๋ยว รอคุณโยมที่อยู่ข้างหลังก่อนเราจะได้ถวายพร้อมๆกัน นะคุณโยม แป๊บนึงนะคุณโยมอธิษฐานไว้เลยนะอยากประสงค์สิ่งใดก็อธิษฐานไว้นะ เราจะได้สำเร็จบุญประสงค์สำเร็จแน่นอนนะวันนี้เนาะมาด้วยความเต็มอกเต็มใจยิ้มแย้มทุกคนนะ โยมหยิบได้เลยนะพระไตรเนาะโยมเนาะถวาย ถวาย จตุปัจจัยใส่ตู้ปัจจัยเสร็จแล้วนะหยิบมาได้เลยเนาะมาแล้วก็ขอให้หยิบได้ทุกคนอานิสงส์ได้พร้อมๆกัน คุณโยมเดี๋ยวรอแป๊บนึง ข้างหน้ายังว่างนะคุณโยมนะยังนั่งได้เนาะคุณโยมนะ ใครจะถวายเนาะโยมมาถวายพระไตรจีวรร่วมอุโบสถสร้างโบสถ์ด้วยกันเนาะก็มาได้เลยนะ
อย่าง เอาไปใส่
เดี๋ยวไว้คุณโยมตั้งนะโมสามจบนะคุณโยมนะนะโม
ต่อเรื่อง
เสร็จแล้วคุณโยมอย่าเพิ่งลุกไปไหนเนาะเดี๋ยวเราจะรับพรรับพุทธมนต์ก่อน
ทั้งตัวเก่าตัวใหม่เลย ดี
รับพุทธมนต์เสร็จเราจะได้
หนูเล่นนะ
คุณโยมนะ
พวกเราใหม่นะวันนี้เรามา แล้วเนี่ยพระป่าลอยฟ้าพระป่าสร้างโบสถ์นะ
เราจะได้
นั่นแหละมาต่อความมืดต่อความใหม่นะ ต่อความสุขต่อโชคลาภต่อความร่ำรวยต่อความสำเร็จต่อความรักให้มั่นคง ต่อความรักให้มันยืนนานมั่นคงสู้ต้องต่อกันเอาไว้ก่อนจ้า ต่อได้ต่อได้พระป่าลอยฟ้าพระป่าสร้างโบสถ์ตรงนี้
เอาไปใส่
วันนี้มาโอ้
ตู้ เกิดปีไหนบูชาปีนั้นเลยจ้ะ เชิญเลยจ้ะทุกท่านนะครับ เรามาสร้างกุศลร่วมทำบุญกันเนาะ จะแวะมาตักบาตรสตัง108 สะเดาะเคราะห์
ของหนูหมด
เสริมบุญบารมีก็เชิญจ้ะทุกท่านเนาะ ตักบาตรสตัง108เนาะ เชื่อว่าจะก่อให้เกิด อานิสงส์นะทำให้สุขทั้งกายใจ อายุวันนะสุขะพละ
ไหนล่ะเอาแม่ไปอ่ะ
มีสุขภาพแข็งแรงนะ อายุยืนยาวโรคภัยน้อย มีทรัพย์สมบัติมาก เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเนาะ ถึงพร้อมด้วยลูกสมบัติทรัพย์สมบัติเนาะ ทิพยสมบัติเนาะตักบาตรสตัง108เนาะ เชิญเลยจ้ะทุกท่านนะ
ไอ้ที่ถ่ายนานๆหน่อยนะ
ฮะ
ถ่ายนานๆหน่อยล่ม
จะแวะมาตั้งกุศลร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพลงศพก็เข้ามาเขียนชื่อนามสกุล ร่วมบุญได้จ้ะ ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ตาม
จะมาจองเป็นเจ้าของที่ดิน
กำลังศรัทธานะ
เอาคุณโยมเนาะจะมา
มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่เป็นไรจ้ะ
บูชาที่ดินจะมาถวายกระเบื้อง
มาเขียนชื่อนามสกุลร่วมบุญเนาะ
นะคุณโยมนะ
โอ้
ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
ในถุงอะ
เขียนใบเล็กก็ได้ใบใหญ่ก็ได้แล้วแต่ถ้ามีญาติหลายคนก็เขียนใบใหญ่ๆ
ในถุง
เชิญด้านนี้เลยเนาะ
เลย ถ้ามีสองสามคนแล้วก็ใบเล็กก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อนี่หว่าแม่งอ๋อ
ถ้าใบสีขาวอะหนู
ครบไปเลย
ใบสีขาวนะครับมันจะเป็น
ก็เหลือ
กระเบื้องตามศรัทธา ส่วน
เชิญนะจ๊ะ แวะมาได้เนาะ
ที่ดิน ตารางวาละ1 บาทนะคุณโยมนะ
สร้างบุญกันร่วมบุญเป็นเจ้าภาพลงศพไร้ญาติเนาะ
ไปทำอะไรกันมา
มาจากวันนี้
ไปทำอะไรกันมา
คุณโยมมา
ไปทำอะไรกันมา
บูชา กระเบื้อง
ฮะ
จะบูชาที่100 ตารางวาขออนุโมทนากับคุณโยมนะ
ลงศพไร้ญาติ
ทุกการประจำ
ไปไหนกันอีกอ่ะ
คิดสิ่งใดสุขสมหวังนะ
ไปไหน
ตะไคร่ที่ไหน
ยังไม่ได้ต่อพระต่อ
ไปตักไข่
ป่าพระป่าลอยฟ้าพระป่าสร้างโบสถ์
ให้ไปรอ
ต่อเงินต่อทองต่อโชคต่อลาภต่อวาสนาต่อการดูแล
ฮะ
ทำบุญมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
มีความหมาย
คือมันก็สบายใจอ่ะทำให้จิตใจเราแจ่มชื่น เหมือน ไปทางไหนเนี่ยไปตั้งที่ว่างโป่งกันอ่ะ
แล้วเราจะสัมภาษณ์คุณยายน้อยนะคะ ว่าทำบุญมาแล้วรู้สึกยังไง
อะไรนะ
ทำบุญมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สบายใจเลยค่ะ
รู้สึกดีใช่ไหมคะ
ดีค่ะ
ดีมากใช่ไหมคะ
ดีมากมากค่ะ
โรงเรียนเราจบแค่ประถมสี่
เดี๋ยวเราจะไปหาสัมภาษณ์กับ
เราก็เรียนตลาวัด
คนอื่นต่อนะคะ
โรงเรียนปิดวันโกนวันพระสมัยโน้นเนาะก็พอเขียนได้อ่านออกไม่เก่งนะครับแล้วหนังสือนะ
คุณทำบุญมาแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
ร้อนครับตอนนี้ร้อนมากเลยครับแดดร้อนมากเลยครับตอนนี้
เชิญนะเชิญ
แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างคะในการทำบุญวันนี้
โน่น จะกลับแล้วเนาะ
นอกจากร้อนไม่มีอะไรแล้ว
ถ้าจะกลับโน่นก่อน
ร้อนแล้วกันเหรอ
ไปโดนตัวนี้ก็ถือว่า ปีนี้โรคภัยจะไม่เบียดเบียนเรานะเอาเชิญครับนะเชิญนะ น้องชายน้องสาว ผู้ใจดีใจบุญด้านนี้นะครับ เป็นติด
ของรางวัล
ทองให้แม่
รางวัลใหญ่
นะลูกนะ
มาแวะเลยลูกแวะขวามือ
เนี่ยเพราะว่า คนดีมีความกตัญญูเนี่ย
ซื้อผักลูกลอยก่อนลูก
ตกน้ำไม่ไหล
จักรยานกำลังรอเจ้าของอยู่
ตกไฟไม่ไหม้นะลูกนะ
เจ้าของจักรยานไม่มาสักทีเลยเนี่ย
มันไหว้
เมื่อเช้าเพิ่งออกไปแค่คันเดียวเองลูก
มา ทำบุญทำกุศลที่ไหนก็
เมื่อเช้าเพิ่งออกไปแค่คันเดียว
จับไปพ่อครับแม่จ๋า
เจ้าของมาหรือยังไม่รู
วันนี้ลูกก็ไป้ทำบุญที่วัดโน้นมา
จักรยานเนี่ยเจ้าของอยู่ตรงไหนเนาะ
ที่วัดนี้มา
อุ้ยคุณยายน้อยจะได้อะไรนะวันเนี้ย
ยานเหลือเกิน
ได้จักรยานค่ะ
พ่อ
กะเอารางวัลใหญ่เลย
นี่มาตักในร่ม
เจ้าของบูธ
พระคุณกุศล
ไปตักในร่ม
จักรยาน
กตัญญูนะ
นู่น
เอาเลยลูก
พ่อแม่ยกมือทำนาสา
นี่ เที่ยงที่มังป๊อตอย่างนี้นะ
ธุ ได้บุญทันทีลูกเอ้
จักรยาน
ย
พัดลม
สานุโมทนา
อย่างนี้แล้วขู่เลยต้องขู่ด้วยลูกไม่ขู่เดี๋ยวไม่ได้
บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนานะลูก
ต้องขู่แบบหลวงพ่อว่าเนี่ยขู่ไหม
นะ พระพุทธเจ้า
เที่ยงที่มังป๊อต
องค์สัมมาสัม
นั่นนาน
ทีละลูกเปิดทีละ
พุทธเจ้า
กี่ใบอะลูก
ได้ตรัสกล่าวไว้อย่างชัดเจนเลย
เอาสองใบจับเลยลูก เอากรรมการมาดูนี่หน่อย
บุญกุศลที่เราสร้าง
ได้อะไรเอ่ยไปรวมเลยรวมเลยก็ได้ลูก
จะได้อะไรเนาะ
เราได้มีเราเองเนี่ย
นั่นแหละใช้ได้ใช้ได้
นะ
สาม
ถามว่าเราไม่มาทำได้ไหมได้
ได้เบอร์อะไรบ้างเอ่ย ได้ของขวัญอะไรบ้าง
แต่คนอื่นมาทำเนี่ยได้ไหมได้
ได้เลยลูก
แต่ไม่เหมือนเราทำเอง
ได้ไข่ไก่นะ ไข่ไก่เอาไข่ไก่สองไข่ไก่สามใบ
นะ เราทำเองอย่างน้อยก็ยังได้แผ่เมตตา
ตักยัง
นะแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล
เบอร์ใหญ่ๆออกหรือยัง
ให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
พี่ตักสองหนูตักสามนะ นะ
บรรพบุรุษปิยชนคนที่รักตายจากไป
1 2 4
มีเบอร์ใหญ่ๆออกหรือยั
สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งเทวดา
ง
จักรยานเอากลับมาได้เด้อ
ประจำวันเกิด คนเรามีทุกคนแม่ซื้อ เทวดาประจำวันเกิดมีทุกคน
โอ้โห
ได้น้ำยา
ได้กี่เอาไป
นะเขาจะรักษา
จาน
ได้
เรา
แล้วลูกได้น้ำยา
กี่ชุดจับกี่ชุด
ถ้าเราอุทิศให้กับ
สองชุด
ซื้อมา
สอง
พระ
จากข้าว
ชุดได้
เทวดาประจำวันเกิด
สไลด์กับได้แฟบ
แป๊บ
บุญที่เราที่ได้จากพ่อประ
ไอ้บาทได้อะไรโอ้ได้อะไรเนี่ยน้ำยาปรับผ้านุ่มกับแฟบครบเลย
เทวดาประจำวันเกิดจะมีอิทธิฤทธิ์คุณฤทธิ์มากจะคุ้มครองเราได้อย่างดีลูกนะ
อันนี้ได้ไข่ อันนี้ ได้ไข่กี่ฟอง
แล้วก็อีกอย่างนี้
สองได้ไข่สามฟองได้ไข่สามฟอง
นี่ของใหญ่เนี่ยของใหญ่รอไปแล้วเนี่ย
เจ้ากรรมนายเวรนี่สำคัญ
เริ่มลูก
สำคัญมาก
คนนี้เขาต้องการรางวัลใหญ่คนนี้ต้องการรางวัลใหญ่
เราเคยล่วงล้ำทำเกินทำร้ายเข้ามา ทุกเวทนาเขาสา
แกงหน่อไม้ใส่ไก่
หัส
หาแกงหน่อไม้ใส่ไก่
แต่มาชาตินี้เขาอาฆาตจองเวร
ด้านซ้ายมือลูกไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยกลับนะกินข้าวก่อน
นะบางทีมาหักขาเราให้มันปวด
อันนั้นมาจากไหนอีกจ้า
ให้มันเจ็บไปรักษา
ไหนได้อะไร ไหนเอามาโชว์หน่อยสิ
ที่หลายทางมันก็ไม่หาย
ได้มาม่า
ไปหาหมอ จะตุ้มจะตังไปเป็น
อันนี้รางวัลของคุณยายน้อยนะคะ
ปีแล้วไม่
ไป
นี่ได้ครบเลยนะ
เหลืองไปอ้อมแล้วเอา
มาหายตรงนี้แหละ
ได้ครบเลย เอาไปทำความสะอาดได้เลย
นะถ้าเจ้ากรรมนายเวรเขาอโหสิให้
ปู่มาไหมปู่อะ ปู่ไม่ได้มา
ก็ถือว่าหมดกรรมหมดเวรหายได้
เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งมอบ ดูคนนี้ดูเหลืองไป
โมทนาสาธุจ้า
ไข่ไก่ อันนี้ได้ไข่ไก่
ก็ ปัจจัยใส่ตู้
ได้อะไรอ่ะ
ตู้นี้ เป็นตู้ธนาคารบุญ
ได้ไข่ตอบได้ไข่
ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้อะไรวะ
ยังเบิกไม่ได้นะครับชาตินี้ยังทองยังเบิกไม่ได้ ไม่เหมือนกรุงไทยทอง
ทำไมคุณหนู
ผมต้องไปรอเบิกในโน้นในสัมปรายภพ
อันนี้ได้ไข่ไก่ได้ไข่ไก่
ในภพชาติหน้า
ได้ไข่ไก่กี่ฟอง
เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร
ได้มากี่ฟอง ได้6ฟอง
วัดโอเตี้ย
ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมาแล้ว